สภากาชาดไทยชวนเที่ยวงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดทศมหาราชา เจ็ดสิบสอง พรรษาถวายพระพร สัมผัสมนต์เสน่ห์มหรสพรื่นเริงการกุศลแห่งปี สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนลุมพินี และ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเรดครอส ดอท โอ อาร์ จี กองอำนวยการจัดงานกาชาดโดยคณะกรรมการแผนกประชาสัมพันธ์งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดแถลงข่าวงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทศมหาราชา เจ็ดสิบสอง พรรษาถวายพระพร โดยมีนายเตชบุญนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย ประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายขันประจวบเหมาะ ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย นางจันประภาวิชิตชนชัย รองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย และผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ศิลปินดาราสื่อมวลชน ร่วมเป็นเกียรติในงานแถลงข่าวณศูนย์นันทนาการลุมพินี สวนลุมพินีค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะ ภายในงานแถลงข่าวได้จัดให้มีเสวนาในหัวข้องานกาชาดเพื่อประชาชน ตามด้วยการแสดงพิเศษขับเสภาทำนองเสนาะชุด ยนต์เสน่ห์อัตลักษณ์งานกาชาด ซึ่งร้อยเรียงและบอกเล่าถึงกิจกรรมที่น่าสนใจในงานกาชาดปีนี้โดยกองอำนวยการจัดงานกาชาดได้เนรมิตพื้นที่ศูนย์นันทนาการลุมพินี เพื่อจำลองบรรยากาศของงานกาชาด มหรสพรื่นเริงการกุศลแห่งปีที่กำลังจะเกิดขึ้น พร้อมหยิบยกหลากหลายกิจกรรมน่าสนใจ ทั้ง on ground และออนไลน์ มาจัดแสดงให้ผู้ที่มาร่วมงานแถลงข่าวได้สัมผัส ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตกแต่งโคมถวายพระพร ว่าวเฉลิมพระเกียรติ และเพลิดเพลินกับการเลือกซื้อสินค้าจากโครงการสวนพระองค์ ผักดองจากร้านอุปนายิกา และร้านสภากาชาดไทย พร้อมชมความงดงามของผ้าไหมพระราชทานจากร้านสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ลุ้นรางวัลกับสอยดาวเสี่ยงโชค และริมรสอาหารอร่อยจากเหล่าอาหารไทยในงานกาชาด ปิดท้ายด้วยการเล่นเกมรับของรางวัลจากน้องไอจัง ที่บูธงานกาชาดออนไลน์ค่ะเตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาร่วมสัมผัสมนต์เสน่ห์อัตลักษณ์งานกาชาดมหรสพรื่นเริงการกุศลแห่งปี ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอด สิบสอง วัน สิบสอง คืน ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา วันสุดท้ายปิดงานเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ณ สวนลุมพินีเข้างานฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ โดยในปีนี้ค่ะยังคงขอความร่วมมือให้ทุกท่านที่มาเที่ยวงาน เดินทางโดยรถสาธารณะเพื่อความสะดวก และใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก รวมถึงงดใช้โฟมเป็นบรรจุภัณฑ์ใส่อาหาร เพื่อลดปริมาณขยะในงาน และร่วมสนุกแบบไร้ขีดจำกัด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านงานกาชาดออนไลน์ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเรดครอส ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ
ครับก็สำหรับงานกาชาดในปีนี้นะครับจะ เริ่มวันที่ สิบเอ็ด ธันวา จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานะครับเป็นเวลา รวมทั้งสิ้น สิบสอง วันนะครับซึ่ง ทางสภากาชาดไทย ก็ได้รับ พระมหากรุณาธิคุณจาก สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่านจะเสด็จเปิดงานกาชาดในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนประชาชนมาในงานได้เลยนะครับมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะครับ แล้วก็เราก็จะมี การเล่น แล้วก็เหมือนเหมือนงานกาชาดทุกๆปีนะครับจะมีทั้งร้านค้า ร้านอาหารจาก ห้าสิบ เขตของกทม จะมีการขายของจะมีการสอยดาวมีทุกๆอย่างเดี๋ยวให้ทางท่านรองซึ่งเป็นเลขานุการของคณะกรรมการจัดงานกาชาดสามารถที่จะให้รายละเอียดเพิ่มขึ้นได้ครับ
ค่ะก็ตลอดระยะเวลาของการจัดงานกาชาดปีนี้นะคะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะซึ่งเราจะเปิดงานเนี่ยตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกานะคะแล้วก็ไปปิดงานที่ สี่ทุ่มส่วนวันสุดท้ายของการจัดงานคือวันที่ สิบสอง เนี่ย จะปิดงานที่ ห้าทุ่มเพราะว่าจะมีการหมุนรางวัลสลากกาชาดซึ่งจะมีหน่วยงานต่างๆที่ได้ร่วมจัดทำสลากนะคะจำหน่าย ในงานกาชาดรวมถึงแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นประชาชนที่จะเข้ามาเที่ยวงานกาชาดตลอด สิบสองวันนะคะจะมีเข้ามาร่วมในกิจกรรมนะคะรื่นเริงนะคะแล้วก็ได้สนุกสนานกับกิจกรรมของหน่วยงานมากมายนะคะอยากจะแนะนำให้ไปนะคะไม่ว่าจะเป็นบริเวณนะคะโซนเฉลิมพระเกียรตินะคะซึ่งเราจะมีกิจกรรมนะคะเป็นโซน โคมถวายพระพรนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการทำนิทรรศการว่าวเฉลิมพระเกียรตินะคะโดยบริเวณนี้จะเป็นกิจกรรมในการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะเพราะว่าก็จะมีการสาธิตทำว่าวนะคะแล้วก็จะมีให้ ผู้เข้าร่วมชมงานได้ทำว่าวแล้วก็นำกลับไปนะคะหรือว่าจะนำโคมนะคะกลับไปเป็นที่ระลึกของงานกาชาดปีนี้ด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือจะมีจุดเช็คอินนะคะที่จะเป็นจุดที่เรียกว่าได้รับความร่วมมือจากการไฟฟ้านครหลวงนะคะตกแต่งให้เป็นซุ้มอุโมงค์ไฟของโคมถวายพระพรนะคะซึ่งจะสว่างไสวทั่วงานนะคะรวมถึงบริเวณที่อยากจะแนะนำให้ไปร่วมเลยก็คือจะเป็นโซนแสงแห่งพระบารมีนะคะเพราะว่าปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดทศมราชาเจ็ดสิบสองพรรษานะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้ประชาชนนะคะนอกจากที่จะมาเที่ยวงานกาชาดไป ชิมอาหารอร่อยๆไปช็อปสินค้าราคาถูกแล้วนะคะก็มาร่วมเลือกซื้อสินค้าในร้านโครงการส่วนพระองค์นะคะใกล้ปีใหม่แล้วค่ะก็มีผลิตภัณฑ์มากมายนะคะให้เลือกซื้อนะคะและที่สำคัญก็มาร่วมกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมอัตลักษณ์ของงานกาชาดค่ะ ค่ะอย่างที่ได้เรียนนะคะว่าประชาชนที่ได้เข้ามา ในบริเวณงานกาชาดนะคะซึ่งปีนี้ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านให้ ใช้สวนลุมพินีเป็นสถานที่จัดงานอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นที่คนที่ออกกำลังกายในสวนแล้วออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะเดินเข้ามาก็ได้บุญแล้วนะคะเดินเข้ามาไปแวะซื้ออาหารนะคะก็ได้มีส่วนร่วมทำบุญนะคะไปซื้อสลากก็ได้บุญไปสอยดาวก็ได้บุญนะคะแค่มาให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานในงานกาชาดซึ่งมือเป็นหมื่นๆท่านนะคะมีอาสาสมัครมาเนี่ยให้กำลังใจเนี่ยก็เป็นการร่วมทำบุญแล้วและที่สำคัญค่ะมาร่วมซื้อเสื้อของสภากาชาดไทยนะคะที่สวมใส่ทุกท่านอยู่นี้นะคะสามร้อยห้าสิบบาทปีนี้ทำเป็นเสื้อเทรนด์นะคะต้องบอกว่าเป็นตามเทรนด์นิดนึงว่าชื่อเสื้อกางเกงงานกาชาดนะคะอยากจะให้ทุกคนมาอุดหนุนนะคะสามร้อยห้าสิบบาทแล้วก็กางเกงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ครับครับก็คือ <coughs> สำหรับออนไลน์นี่ก็จะใช้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท นะครับ ไอ เรดครอส ดอท โอ อาร์ จี นะครับอันนี้ก็เราก็จะเปิดทั้งขายสลากขายของนะครับแล้วก็ มีการเล่นเกมมีทุกๆอย่างก็คือเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับประชาชนที่อยู่ทางภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกที่ไม่สามารถจะมางานกาชาดได้ก็สามารถที่จะเข้ามาใน กาชาดออนไลน์ได้นะครับแล้วก็ในเวลาเดียวกันก็จะมีทั้งการดูหมอ ดูพยากรณ์นะครับออนไลน์ด้วย นอกจากนั้นแล้วใครที่อยู่ที่ยุโรปหรือที่สหรัฐอเมริกาทั่วโลกคนไทยทั่วโลกสามารถที่จะเข้ามาใน เว็บของเราได้ ไอ เรดครอส ดอท โอ อาร์ จี นะครับได้เข้ามาเที่ยวงานกาชาดแล้วก็สนุกสนานทำบุญร่วมกับคนไทยที่อยู่ในเมืองไทยได้ด้วยครับ
ปีนี้มีบ้านผีสิงด้วยค่ะบ้านผี
บ้านผีสิงออนไลน์
ค่ะบ้านผีสิงเนี่ยปีนี้จะเป็นเรื่องเล่าจากเรื่องจริงนะคะเราไปร่วมมือกับ The Ghost Radio นะคะเอานำเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องจริงเนี่ยมาถ่ายทอดเป็นในรูปแบบของบ้านผีสิงแบบงานกาชาดนะคะก็ต้องเชิญชวนนะคะให้ลองเข้าไปชมดูนะคะว่าจะมีความ หลอนหรือน่ากลัวนะคะสมกับบ้านผีสิงของงานกาชาดหรือไม่ด้วยค่ะอยู่ในระบบออนไลน์
ท่านผู้ว่า
ครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะคิดว่าน่าจะมีคนมาเที่ยวงานรวมกันเป็นหลักล้านคนนะก็วางแผนการเดินทางกันให้ดีนะคิดว่ามาขนส่งสาธารณะรถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่ารถ บี ที เอส หรือว่ารถเมล์รถแท็กซี่ก็น่าจะสะดวกถ้าจำเป็นจะต้องขับรถมาก็อาจจะมีที่จอดอยู่ใกล้เคียงก็ลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมถึงที่จอดรถนะครับแต่ถ้ามาขนส่งสาธารณะก็จะสะดวกตอนนี้เราปรับฟุตบาททางเท้ารอบสวนลุมเดินสะดวกแล้วนะรวมทั้งภายในสวนลุมเองก็เดินสะดวกรถวีลแชร์มาได้ก็เชิญชวนมาครับทุกเพศทุกวัยมาได้หมดครับ
ไฟแสงสว่างเป็น
ก็เราเต็มที่นะครับ การไฟฟ้านครหลวง เอ็ม เอ จัดระบบไฟฟ้าแสงสว่าง และไฟประดับให้สวยงามเต็มที่ แล้วก็ปีนี้เชิญชวนมาเที่ยวกันทุกๆคนนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆ ถ้าไม่มาปีนี้จะต้องรออีกปีหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะผิดหวัง ปีนี้กับปีหน้าจะไม่เหมือนกันนะครับ มาให้ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับแล้วก็อีกนิดนึงก็คือว่าทาง One Bangkok ซึ่งเพิ่งเปิดมานะครับจะมีที่จอดรถประมาณหมื่นคันนะครับก็สามารถที่จะจอดแล้วก็เดินข้ามถนนมาได้นะครับอันนี้ก็ได้รับการ confirm จากผู้บริหารของ One Bangkok เรียบร้อยแล้ว